วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที งานป้องกัน อบต.เหนือเมือง ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ให้ออกตรวจสอบอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ล้มเอง บริเวณสี่แยกกกต.หน่วยกู้ชีพได้ออกตรวจสอบ พบผู้บาดเจ็บหนึ่งราย เจ้าหน้าที่ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ให้หน่วยกู้ชีพออกตรวจสอบเหตุรถจักรยานยนต์ชนสุนัข บริเวณหน้าร้านเฮงเฮงยนต์ บ้านเกตหลิน ตำบลหนองแวง เจ้าหน้าที่กู้ชีพออกตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บสองราย จึงทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
รับแจ้งเหตุอะไรคะ
เอฟซีกระบะ
Was
ปสี่สิบรถจักรยานยนต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ บริเวณบายพาสบ้านบัว
เอาเลื่อยเด้อค่ะแถวนั้น บ้านบัวนี่
เอาเลือดทุกแยก ในของบ้านบัว
แยกบ้านบัว
บัว
นู่นนู่นหรือเปล่าคะหนู ใช่หนูที่มีรถกระบะมันมีรถจอดตรงข้างทาง นี่ละอีหลี
ที่หา แห้ง
นี่
นี่ คุณมันเหยียบมาเป็นน้ำ ใช่เนี่ยเจ้าหน้าที่พยาบาล
และเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที งานป้องกันองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ให้หน่วยกู้ชีพออกตรวจสอบอุบัติเหตุ รถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์ บริเวณแยกบายพาสบ้านบัว หน่วยกู้ชีพ อบต.เหนือเมือง ได้ออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อทำการช่วยเหลือ เบื้องต้นพบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ มีแผลฉีกขาด รู้สึกตัวดี เจ้าหน้าที่ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ธัญการบำรุง เจ้าหน้าที่งานป้องกัน องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง รายงาน